พาคุณผู้ชมไปดูความงดงามของบางแสน2กันบ้าง เป็นทะเลน้ำจืดที่จังหวัดชัยนาทถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัด เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ตอนนี้หลายคนแห่กันไปครับ เป็นบรรยากาศมุมสูงนะครับที่เอามาฝากกันอ่างเก็บน้ำห้วยหนองโรง หรือว่าที่ชาวจังหวัดชัยนาทขนานนามว่าบางแสน2ทะเลน้ำจืด เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆทำให้มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลไปพิสูจน์ความงาม ดื่มด่ำกับธรรมชาติและบรรยากาศท้องน้ำอันกว้างใหญ่ ในแต่ละวันนะครับจะมีนักท่องเที่ยวทั้งจากจังหวัดชัยนาทและก็พื้นที่ใกล้เคียง หอบลูกจูงหลานมาพักผ่อนกันเป็นจำนวนมาก ที่นี่เขาจัดซุ้มที่นั่งให้บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ ราคาไม่แพงครับซุ้มละ100 บาทเท่านั้น นั่งได้ไม่จำกัดเวลา และยังมีเครื่องเล่นต่างๆ ให้บริการทั้งแพเปียก เจ็ตสกี บานาน่าโบ๊ทเสื้อชูชีพ มีอาหารและเครื่องดื่มให้บริการด้วยนะครับ เปิดโอกาสให้คนในชุมชนได้มาตั้งร้านขายสินค้า หารายได้ร่วมกัน ซึ่งปัจจุบันมีมากกว่า 80 ร้าน สร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นอย่างดี คุณผู้ชมท่านไหน ใครที่ยังไม่มีแผนช่วงปีใหม่ สามารถไปท่องเที่ยวกันได้นะครับ